สิบนิ้วพนมน้อมเกตกราบก้มมานาสการสุเมธาจารย์ประสงค์อีสานจากขานไข วิสุทธิสงฆ์เป็นอุเอกองค์ธรรมวินัยสืบศาสตร์พระไตรแห่งยุคสมัยเถราจารย์สงฆ์ผู้แตกฉานด้วยปัญญาญาณแจ้งสองสิกขาทั้งสองคันธาธุราวิปัสสนา พมมาจารีถวายชีวิตพระศาสดา ปฏิปทาสองทางปัญญาวินัยนิกร สุดแสนอ่อนสอนย้ำเพื่อนเทศสอนแสดงธรรม กล่าวด้วยถ้อยคำนำอมฤตสุนจิตใจ โชติปัญโยมหาเทโรผู้เฮืองใส จันทารังแจงวิสุทธิแสงมณีอำไพ ต้องดาวแดนใดสว่างไปไกลถึงอินพรหม อันอัคยมบรมธรรมานุสาสนีทั้ง84,000แจ้งแสบคดีทั้งโลกธรรมพระสังฆเจ้านำชนผู้เข้ามาน้อมนำชักจูงเข้าใส่ธรรม ด้วยอภิสัมปัญญา ญาณ